สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับเกม Konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วนะครับผม ก็หายไปเป็นอาทิตย์เลย คือ เรียกว่าอยู่ในช่วงเก็บเพชรนะครับผมเก็บเนื้อเก็บตัว เพราะว่าผมเนี่ยเรียกได้เลยครับว่าไม่มีเพชรแบบหลังจากเรียกว่าไงดี ใช้ไปกับตู้เฉลิมฉลองไปเกือบหมดเลยนะครับผมดังนั้นผมก็เลยต้องมีช่วงเก็บเพชรบ้างนะครับ อ่ะก็หายไปประมาณสิบกว่าวันแล้วเนาะผมก็ได้เพชรมาประมาณ หมื่นสี่พัน เพชรนะครับผมในวันนี้เราก็จะเปิดกาชาตู้ตัวละครใหม่เหมือนกันเดิมนะครับผม ก็จะเป็นตู้ชุด maid part ห้าเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่เกมมันทำ part ห้าขึ้นมา เพราะที่ผมเห็นมันเนี่ยมันจะมีถึงแค่ part สี่เว้ยแต่นี่คือแบบ โอ้มึงเอามี part ห้าต่อด้วยเหรอคือกูไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่ามึงจะมี part ห้ามาด้วยนะครับผม ก็ตู้นี้มีใครบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับผมก็จะมีเมลชุด maid นะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่างอ่าดัสชุดพ่อบ้านด้วยนะครับผมสองตัวละครตัวนี้เก่งไหมเรามาดู skill กันดีกว่านะครับผม เมลชุด maid นะครับผม skill แรกนะครับผมตีสองทีแบบ random นะครับผมถ้าสมมติศัตรูมีตัวเดียวก็คือตีใส่ศัตรูตัวเดียวสองทีประมาณนี้นะครับผมอ่า และ skill สองนะครับผมตี damage ธาตุมืดใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับแล้วก็ทำให้อ่า ทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยไม่โดน debuff หนึ่งอย่างนะครับผมถ้าถ้าถ้าผมอ่านไม่ผิดนะก็ถือว่าล้าง debuff ได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็ ก็ถือว่าดีแหละนะครับประมาณนี้เนาะ เมลก็เฉยๆสำหรับผมนะครับผมตัวละครที่ผมสนใจจริงๆเนี่ยคือดัสเว้ย ดัสเนี่ย skill แรกนะครับผมเลือดเยอะตีแรงแล้วก็ เพิ่ม damage ธาตุมืดให้เพื่อนทุกคนสิบสองวินาทีนี่แหละเพิ่ม damage ธาตุมืดให้เพื่อนทุกคนเว้ยมันเจ๋งตรงนี้ที่มันเพิ่ม damage ได้นะครับผมดังนั้นเราก็เลยหวังเป็นอย่างสูงนะครับว่าคลิปนี้เราจะได้ดัสมานะครับผมเพื่อที่จะให้ทีมธาตุมืดของเราได้โจมตีแรงขึ้นนะครับผมและ skill สองนะครับผมก็คือตี damage ธาตุมืดแล้วก็ทำให้เพิ่มหลอด super gauge ของตัวเองนะครับผมก็คือเรียนตินั่นเองก็ถือว่าเก่งมากนะครับทั้ง buff เพื่อนแล้วก็ชงตัวเองไปในตัวก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยเราก็ไปกันที่ตู้ตั๋วห้าฟรีก่อนเลยละกันมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับผมอ่ะ เป็นแบบเร็วๆนะครับ
ようこそ
โอ้โห
冒険者ギルドへ。
แม่งไม่ได้หวังอะไรเลยตั๋วพวกเนี้ยห้าตั๋วฟรีห้ารอบแม่งหวังอะไรบ้างอ่ะมันมันยากนะครับผม
ようこそ冒険者ギルドへ。
การที่จะมีสี่ดาวออกมาสักตัวหนึ่งในตู้นี้เนี่ยผมเลยเลยนะครับว่าโคตรยาก
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อ้าวตัวใหม่
この芝、あらあら、鼻水が出てるわ。はい、チーンして。
คือการที่ผมกด skip ไปเนี่ยแล้วมันไม่ skip ให้มันหมายความว่าผมได้ตัวละครตัวใหม่นะครับผมซึ่งถ้าท่านผู้ชมจะไม่ถ้าถ้าถ้าจำได้นะครับผม ไอดีของผมในตอนนี้เนี่ยขาดตัวละครแค่ไม่กี่ตัวดังนั้นการได้ตัวละครใหม่นี่คือถือว่าเป็นการได้ของ rare มากๆเลยนะครับผมคือผมมีโอกาสได้สี่ดาวซ้ำเยอะมากไงแต่ผมได้ตัวละครใหม่เอมมี่มาโอเคขอบคุณเกมมากนะครับผมเอมมี่สายฟ้า ถือว่าเก่งไหมเดี๋ยวผมจำ skill ไม่ได้ด้วยนะครับผม จำได้ว่าเคยเปิดตู้เธออยู่แต่ผมจำ skill ของเธอไม่ได้อะอ่า
寒いの？
ตีหมู่สายฟ้าเพิ่มหลอด
出るじゃない。
ulti ให้ทุกคน
美味しいお鍋を食べて
อ๋อเลือดเยอะตีแรงเลือดเยอะตีแรงแล้วก็รีโอ้โอ้ก็เก่งนี่ว่า
温まってね。
เป็น support ธาตุสายฟ้าทั้งฮิวเพื่อนได้แล้วก็รีหลอด ulti เพื่อนได้เออก็ก็ดีก็ดี
このスバ。
เฮ้ยขอบคุณเว้ยตั๋วฟรีก็ให้ของดีกับผมแล้วว่ะปกติเอ้ยเสียงลงเฉยปกติผมแบบเปิดของฟรีแล้วมันไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นของดีแล้วกันเออ
ようこそ冒険者銀行。
อุ๊
これは
มาอีกแล้วเหรอ
素晴らしいステータスの持ち主です。
เฮ้ยวันนี้ดวงมาว่ะสี่ดาวเต็มเลยเว้ย จากของฟรีเนี่ยนะโอเคตัวอะไรเอ่ย
このスバ
อ่า
勝負よめぐみん。
ยุนยุนออนเซนนะครับผมผมมีแล้วด้วยนะฮะเอามาปลด
温泉にいるんだし熱い勝負。
skill เพิ่มได้ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้สี่ดาวเพิ่ม เฮ้ย
このスバ。
ทำไมของฟรีวันนี้มันดูดีจังวะนั่นสี่สองตัวแล้วนะอ่ะสองตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับผม เฮ้ยวันนี้ตั๋วฟรีห้ารอบแม่งดีวะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมสี่ดาวไม่น่ามีเพิ่มแล้ว
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อืมตามนั้นนะครับผมถ้ามีเพิ่มนี่คือโคตรบ้าแบบเฮ้ยมึงได้ได้สีดำอีกแล้วเหรอมันจะแบบมันฟุกเกินบางทีโอกาสออกสีดำมันก็ยากนะจากตั๋วฟรีเนี่ยอ่ามาต่อที่สีดำการันตีนะครับผม ขอตัวละครที่ยังไม่ตันก็พอแล้วตอนนี้ไม่ได้หวังตัวใหม่แล้วนะครับผมเพราะตัวใหม่นี่คือแม่งหวังยากมาก
これは
คือถ้ามันจะออกนี่คือแบบเป็นบุญของผมแล้วแหละที่แม่งได้อะเออ แน่นอนว่าดัสเนี่ยมีครบทุกตัวจะเป็นตัวใหม่เว้ย เนี่ยมีครบทุกตัวเลยดัสยกเว้นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้าตู้มา ดังนั้น <laughs> หวังได้ยากมากถ้าจะได้ดัสตัวใหม่จากตู้สี่ดาวการันตีนี่นะครับผม แต่ถ้าแต่ถ้าได้มาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะเออ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ใครเอ่ยขอดูหน่อยสิ
このスパ
เซโรนะครับผมเซโรเมดด้วย
メイドの仕事を覚える。
ผมจำไม่ได้ว่าตันหรือยังแต่น่าจะใกล้ตันแล้วนะครับเพราะเปิดได้เธอบ่อยมากเลยนะครับผมโอเคก็ถือว่าดี โอเค มา main course ของเราหรือยัง assist ก่อนสามตัวทำไม assist กูมีสามตัวเองอะ ไม่เป็นไรสามตัวก็สามตัวแล้วกันนะฮะ อุ้ยทองสองโอเค มา main course แล้วกันนะครับผมตู้ชุด maid นะครับเปิดทั้งหมดประมาณสาม multi แล้วกันนะครับผมผมไม่อยากโดนมากกว่านี้เนาะถ้าออกก่อนสาม multi ก็ถือว่าขอบคุณมากเลยนะครับกับกาชาเกมนี้นะนะ โอเคงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลา multi แรกเลยดีกว่านะครับผม ลุย ขอดัสเลยดัสชุดพ่อบ้านจบเลย
これは
multi แรกให้เลยปะ
素晴らしいステータスの持ち主です。
เนียวไม่ต้องออกก็ได้ขอแค่ขอแค่ดัสจริงๆคือดัสเล่นเก่งมาก นะขอดัสนะเว้ย จบ โอเค ไม่เปิดเพิ่มละ จบละ จบละ ไม่ไม่เอาเพิ่มละ แค่นี้พอแล้วนะครับผม เพราะเมลก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้เก่งอะเมลมันไม่ได้เก่งเลยนะครับ แต่ดัสนี่คือของดีของโดนคนมีนะครับผม จบ เฮ้ย ขอบคุณมากเลยว่ะ เฮ้ย วันนี้ดวงดีจังวะ นั่นดิ ผมยังแปลกใจกับดวงตัวเองอยู่เลยนะครับผม ตั๋วฟรีเจ็ดตั๋วห้ารอบ
このスバ
ห้าตัวก็ให้กูสี่ดาวสองตัว ก็โอ้โหเฮ้ยวันนี้ดวงมาเว้ย โอเค เดี๋ยวก็เก็บที่เหลือไว้เปิดตู้หน้าแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตู้นี้เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็หายไปแล้ว
ダーティーヘルズメインとサブに同じキャラを入れれば
คือผมก็ลืมทำนะครับผมไม่ได้ลืมทำ
ボーナスが発生するみたい。
สิเรียกว่าแบบมันมีเกมกาชาเกมอื่นมันมาให้ทำก่อนนะครับผมก็เลยทำเกมนี้ช้าเนาะ อ่า เรามีตัวอะไรบ้างนะ โอ้ใช่ผมก็เออว่ะคราวก่อนที่เราเปิดไปก็ยังไม่ได้เอามาเพิ่มเลยนี่หว่า อ่ะงั้นก็เพิ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม
やばいかも。やばいです。
อ๋อใช่ในกลุ่มตัวนี้ยังไม่ได้ปั้นเลยนี่หว่าโอ้ชิต อุตส่าห์เปิดได้แต่ยังไม่ได้ปั้น
過酷なこの世界を
<laughs>
生き抜くのです。我に力を。
โอเค อ่า ใครอีกนะ Darkness Onsen ได้มานานแล้วเนาะ
強烈すぎるぞ。
โอ้โหตานแล้วเหรอ อีกตัวนึงก็ตันแล้วนะ อ่า ใครอีกครับผมที่ปั้นได้เพิ่มได้ อ่า ยุนยุนออนเซนที่เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ อ่า เพิ่งคอปปี้แรกนะครับ
めぐみんには負けてられないわ。
ใครอีกเอ่ย อ่า ไอริสคาสิโนตันแล้วหรือยังยังไม่ตัน
強くなれて嬉しいです。
โอเค อ่า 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 นี่ไงดัส ตันแล้วอ่ะ ยังไม่ตันอีกเหรอ ดัสสตาร์เตอร์กูยังไม่ตันอีกเหรอเนี่ย
これで大儲けか。
เอาค้าง โอเค แม่งเอ้ยตัวละครเก่าๆนี่คือไม่อยากได้แล้วนะ เพราะว่าแม่งแบบไม่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม ตัวละครใหม่ๆแม่งเก่งกว่าเยอะเลยนะ โอเคเรียชุดแฟชั่น
部屋の掃除も
ขอบคุณมากเก่ง
上手にな
เนี่ยนี่นี่คือของดีของโดนทัดทัดลมของดีเลยบอกเลยโคตรเก่ง ไซโลไฟนะครับผมก็ดีเหมือนกันเนาะ
アークプリーストとしてももっと成長しなきゃ。
มีใครอีกไหม ใช่เอมี่เนี่ยอ่าเอมี่ตัวใหม่นะครับ ก็ได้เอมี่ธาตุสายฟ้ามาเป็นเป็น healer ธาตุสายฟ้าตัวใหม่ที่ผมยังไม่มี
私のためにありがとう。
โอเคก็ถือว่าได้ตัวละครใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม
あらあら、また育ってしまったみたいね。
เมียวสายฟ้าโอเคได้มานานแล้วด้วย
これでお友達にもっと喜んでいただけるでしょうか。
มีอีกไหมเอ่ยที่ต้องปั้นไม่มีแล้วโอเคหมดแล้วนะครับผม โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการเปิดกาชาในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวนะดัสอยู่ไหนวะดัสพ่อบ้าน เหมือนผมข้ามเขาไปเลยอ่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ปั้นเลยนะ นี่ไงกูกูว่าแล้วแบบแบบกูแบบแปลกๆทำไมกูรู้สึกว่ากูไม่ได้กดดัสเลยวะ ก็ก็ข้ามมาเฉยเลย
たまには本気出さないとな。
โอเค ใช้แน่นอนนะครับผมตัวนี้นะฮะ
ダスト様の実力を見やがれ。
โอเคเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็น่าจะลงโคโนสุบะติดกันเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตู้มันก็หายไปแล้วก็ขอโทษด้วยที่ลงช้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามีเกมอื่นต้องทำก่อนนะนะ ก็ถือว่าในครั้งนี้ผมดวงดีไปนะครับผม
誰が相手でも私の使命に変わりはない。
ถ้าใครอยากเปิดหาดัสตอนนี้ก็รีบเปิดเลยแล้วกันนะครับผมแนะนำเลยนะเพราะว่าเขาเก่งมากนะครับผมแต่ถามว่าตัวนี้น่าเปิดขนาดนั้นไหมก็
さあ来い。私が壁だ。
ให้ปานกลางแล้วกันอยากเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมไม่มั่นใจในดวงของตัวเองก็อย่าเปิดเลยดีกว่านะฮะเพราะว่าโอกาสเกลือมันสูงมากเลย เอาเพชรไปเปิดตู้ตัวละครนั้นแบบน่าเปิดกว่านี้ก่อนน่าเปิดกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านะครับผม
金を貢いでくれた美女のお手伝い
โอเคนะครับท่านผู้ชม
ええかな。
งั้นก็เป็นว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ